สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn and Share สื่อ IT สร้างสรรค์สไตล์ครูทิพย์นะคะ ซึ่งครูทิพย์เนี่ยก็ได้จัดทำคลิปดีๆค่ะ มานำเสนอเป็นการแบ่งปันความรู้ร่วมกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูทิพย์จะมีสินค้าตัวหนึ่งค่ะไม่ใช่สินค้าสิ เรามารีวิวตัวที่ทำหน้าที่ในการชาร์จแบบเร็วนะคะ ถ้าดูแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบ fast charge เหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ครูทิพย์ได้นี่สังเกตนะคะ เป็นแบบ fast charge เหมือนกัน 15 วัตต์ค่ะ ซึ่งอันนี้ได้มาเมื่อวานนี้เองสั่ง ใช้เวลาประมาณเกือบ 2 อาทิตย์นะคะ ซึ่งลักษณะของการใช้ถ้าดูจากภาพนี้เนาะนี่คราวนี้เดี๋ยวมารีวิวเลยละกัน ตัวนี้จะมีด้านหลังเราสามารถที่จะ แกะเป็นขาตั้งได้ค่ะตัวเนี้ยแล้วที่สำคัญเลยนะคะ ในส่วนของตัวพอร์ตเนี่ยเขาจะมีพอร์ตด้วยกันอยู่พอร์ตแรกจะเป็นพอร์ต Type C ค่ะ ซึ่งจะเป็น iPhone รุ่นใหม่ใช่ไหมคะ iPhone 12 เนาะก็เสียบตัวเนี้ยแล้วหัวปลั๊กก็เสียบออกเวลาที่เราชาร์จตัวนี้นะคะ ส่วนอันที่ 2 เป็น Lightning ค่ะ ก็ใช้แบบถ้าดูแล้วเนี่ยเขาก็ให้เรา 2 แบบนะคะ ก็คือเราสามารถใช้สายชาร์จแบบรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ได้ ในกรณีที่เราจะชาร์จให้ตัวนี้เก็บแบตเตอรี่อะค่ะ ในการจุของเขานะคะ ก็จะมีการจุอยู่แค่ 5,000 มิลลิแอมค่ะตัวนี้ ถ้าถามว่าน้องมะลิหรือหนูมะลิของครูทิพย์ตัวเนี้ยถือว่าก็ดีค่ะ น่าได้ประมาณสัก 2-3 รอบด้วยกันนะคะ ทีนี้ บังเอิญว่าของครูทิพย์เนี่ย ติดเคสเป็นแบบสายปกติอะค่ะ ถ้าเราติดเคสเนี่ยแล้วเราไม่ติดไอ้ตัววงกลมตัวนี้ที่เขาให้มาใช่ไหมคะ มันก็จะไม่ค่อยอยู่ครูทิพย์ลองดูแล้ว พอหลังจากที่เราติดแล้วนะคะ ตัวเนี้ย กับตัวนี้นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวแม่เหล็กค่ะ แล้วเวลาดูดเนี่ย โอ้โห ดูดแรงมาก อยู่ได้นาน อ่ะ ดูพร้อมๆกันนะคะ ปึ๊บ ปั๊บ นี่ เขย่า ไม่หลุดค่ะ อันนี้ถ้าเป็นในไซส์ของมินินะคะ ก็จะอยู่ในระดับนี้ อาจจะเกินตรงนี้มาหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้เราได้ดูว่า ตัวภาษาอังกฤษตัวนี้มีภาษาอังกฤษที่เราเป็นอะไรบ้างนะคะ คราวนี้เวลาถอดค่ะ เมื่อกี้ครูทิพย์ลองแล้ว ถ้าเราดึงแบบนี้เลยเนี่ย โอกาสที่ แผ่นเขาจะหลุดมีค่ะ เราก็ใช้วิธีการหมุนแบบนี้ นี่หมุนออก ค่อยดึงออกมาแบบนี้นะคะ วิธีการถอด เพราะว่าเมื่อกี้พอเราดึงแบบปึ๊บออกมาเลยเนี่ย ไอ้แผ่นที่มันเป็น ตัวนี้ค่ะ เขาอาจจะหลุดได้ง่าย เพราะฉะนั้นดูวิธีการเอามาอีกรอบหนึ่ง สังเกตนะคะ ไอ้ตรงวงกลมตัวนี้กับตัวนี้ให้มันอยู่ใกล้ๆกัน ปึ๊บ อย่างนี้ นี่ พอติดแล้วโห แล้วเราสามารถที่จะ นี่ เดี๋ยวนะ อันนี้ถ้าสังเกตนะคะ พอเราติดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไม่ทำงานทันที เราต้องมากดปุ่มตัวนี้ก่อนค่ะ กดปุ่ม power ตัวนี้ก่อน ให้เขาทราบก่อนว่าเราจะใช้งานเขาแหละ แล้วก็ ดูใหม่ โอเค อ้าว มาแล้ว เห็นไหมคะ นี่ โอเค ชาร์จแล้วค่ะ ถ้าเรา นี่ แล้วเขาจะมีไฟบอกสถานะนะคะ ว่าเป็น1เนี่ยตอนเมื่อเช้าถ้าเป็นไฟสีเขียวค่ะ ก็คือจะชาร์จเต็ม จะมีตัวบอกอยู่ด้านหลังเนาะ เป็นคุณครูทิพย์ดึงออกก่อน นี่เราก็ต้องดึงออกแบบนี้ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้น1ตัวเครื่องเราก็จะไม่เสียหายด้วย แต่ถ้าในกรณีที่เราเนี่ยมี ตัวนี้อยู่แล้ว คือหมายว่าเราซื้อเคสเข้ามาใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวนี้อยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องติด แต่บอกได้เลยว่าเหนียวมาก ติดมาก โอเคค่ะ อันนี้เห็นไหม พอเราไม่ได้ใช้มันก็จะกลายเป็นสีเขียวแหละ เราก็ปิดมันซะ แล้วเราก็สามารถเอาตัวเนี้ยไปชาร์จเอาไว้เวลาที่เราเดินทางอย่างง่ายด้วยกัน เหตุผลที่ซื้อตัวนี้นะคะ ก็เพราะว่า1เราจะได้ไม่ต้องไหนๆมันก็มี fast charge เนาะ เพราะว่าหลายๆแล้วตัวที่สำคัญเลยอะ น้ำหนักมันไม่หนักนะคะ ก็เบาอยู่ เราสามารถเอาไปแตะด้วยกันได้ อ่ะ ดูอีกรอบ ปึ๊บ นี่ ไฟขึ้นแล้ว เป็นลักษณะที่แบบว่าสถานะ พอไฟขึ้นเฉยๆ แต่เขาไม่ได้บอกเราค่ะ เราก็ กดไปอีกนิดนึง กดไฟขึ้นอีกอันหนึ่ง ให้ไฟมันขึ้น ซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นว่าชาร์จแล้ว เห็นไหมคะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ยังไงก็ อันไหนที่แบบราคา อันนี้บอกกระซิบบอกเลยค่ะ เราซื้อตอนที่เขาลดราคา 500 กว่าบาท ติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ